เป็นไงบ้างน้ำฟ้าช่วงปิดเทอมนี้รู้สึกว่า มีความสุขแบบไหนบ้างในการอยู่บ้าน
ก็ไม่มีความสุขค่ะเพราะว่า ในช่วงโควิด-19
อ๋อหยุดเรียนแล้วก็ทำความดีอะไรให้กับพ่อแม่บ้างช่วงนี้
ซักผ้า
อ๋อซักผ้าซักผ้าเป็นไหม
ซักผ้าเป็นค่ะเพราะว่า แล้วซักถุงเท้า
ซักถุงเท้าด้วยนะ มีคนใครสอนการบ้านบ้างไหมในช่วงโควิดนี่นะ
อ๋อ ก็แม่
อ๋อแม่สอนกี่วันคะ
6 เดือน
แม่สอน6 เดือน ปิดเทอมกี่วันคะ
ปิดเทอมหลายวันเลยค่ะเดี๋ยวก็จะเปิดเรียนแล้ว
จะเปิดวันที่เท่าไหร่คะ
อยากไปเรียนไหม
เปิดวันที่
วันที่เท่าไหร่คะ
27
วันที่14เดือนนี้นะคะ เตรียมตัวที่จะไปพบเพื่อนแบบไหนบ้างการเตรียมตัวที่จะไปโรงเรียนเตรียมตัวแบบไหนบ้าง
27 ต้องเอากระเป๋า แล้ว ก็ ดินสอ
อืม
ไม้บรรทัด
มาบรรทัดเตรียมไปโรงเรียน
ยังลบยังลบไหม มียังลบ
ช่วงอยู่บ้านได้ทำความดีอะไรบ้างตอนช่วงอยู่บ้านตอนปิดเทอม
ยางลบ
ทำความดีอะไรบ้าง
ก็ทำความดีจากพ่อแม่
พ
กลับบ้าน
่อแม่ มีอะไรบ้าง ยกมาตัวอย่างอันอย่างหนึ่งว่าทำความดีอะไรบ้าง นะ
หนูก็จะทำความดีมาก
ในรูปแบบแบบไหนอะทำความดี
มองกล้องนี่มองกล้องมองกล้อง
ถ้าจะทำความดีเราก็ทำงานให้จากพ่อแม่
ทำงานอะไรบ้างคะ
อะไรสอนน้องๆหน่อยสอนน้องๆหน่อย
อ๋อเพราะว่าหมายถึงต้องสอนพ่อแม่เพราะว่าถ้า พ่อแม่ จะ ได้ ทำงานไม่เหนื่อยค่ะ
ช่วงปิดเทอมนี้รู้สึกว่ามีความสุขหรือมีความทุกข์ยังไง
หนูก็มีความสุขค่ะ
ถ้าอยากไปโรงเรียนไหม
อยากค่ะหรืออยากเจอเพื่อนเพราะว่า
อยากไปโรงเรียน
วันนั้นน่ะห้องเดียวกัน ห้องเดียว เก่าหนูอ่ะหนูก็เจอเพื่อนนะคะ
การอยู่ การอยู่บ้าน
แต่หนูก็วันนี้ก็เจอเพื่อนเดิมค่ะเพื่อนนักเรียนเก่าหนูค่ะ
อืม ค่ะ ที่โรงเรียนไหนคะ
และที่โรงเรียนอนุบาล2ค่ะ
อ๋ออนุบาลสอง
ค่ะ
แล้วเจอกันแล้วเป็นไงบ้างทักทายกัน
เจอกันก็เล่นด้วยกันค่ะ
อืมมีอะไรด้วยกัน ช่วงที่ปิดเทอมนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้างกับเรื่องโควิดอะไรป้องกันแบบไหนบ้าง
แล้วก็ ครู อ๋อ ต้องการใส่แมส
ก่อนออกจากบ้านใช่ไหม
แล้วก็
ก่อนออกจากบ้าน
ใส่ถุงมือ
ใส่ถุงมือก่อนออกจากบ้าน
ใช่ค่ะ
ไอไปที่สถานที่บริการทั่วไป
ใช่ค่ะถ้าคนติดโควิด-19 ทั้งวันหนูเห็นคน
อืม
19ทั้งวัน ก็ไม่รู้ว่าใครนะคะเพราะว่า
วิธีป้องกันที่ดีคุณทำยังไงบ้าง ที่ไม่ให้ติดโควิด
ต้อง ใส่แมส
ใส่แมส
ใส่เสื้อผ้าคลุม
อ๋อ
แล้วก็ใส่ถุงมือค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ใส่เจลล้างมือใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็เจลล้างมือก็
อ่า
ฉ
ฉีดอะไรแอลกอฮอล์
ี่ ค่ะ ใช่แอลกอฮอล์ที่มันใหญ่ๆมากเลยค่ะ
อื ม แล้วก็ปิดวันที่14จะเปิดเทอมนี้จะทำตัวแบบไหนที่จะไปโรงเรียนเตรียมตัวหรือยัง
อ๋อหนูก็จะเตรียมตัวแล้วค่ะเพราะว่าอนุบาล3เขาให้เตรียมตัว
เตรียมตัวจะตั้งใจดีกว่าเดิมไหมหรือยังไง
พอหนูอยู่บ้านทั้งวันหนูก็ขี่จักรยานไม่มีล้อแล้วนะคะ
อ๋อตอนนี้ขี่ไม่มีแล้วก็
นี่ดูค่ะ
กำลังฝึกอยู่ใช่ไหม
หนูฝึกจะแปลงแล้วค่ะ
ไหน อ๋อมันมีแล้วแต่
แต่ตุ๊กแกมันอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ
ทำไมต้องเกี่ยวกับตุ๊กแกด้วยคะ
หนูกลัวค่ะหนูต้อง
อ๋อกลัวตุ๊กแก
เลยขี่ไม่ใกล้มากเลยค่ะ ดูนะแต่ตรงนี้ที่มันแคบแล้ว
อ่าช่วง
พื้นของมันแล้วพอพื้นของมันก็ลื่นหน่อยนะคะตรงนี้เพราะว่าพอขี่จักรยานล้อตรงนี้ก็ลื่นนะคะเพราะว่าทำไมถึงลื่นเราต้องหาที่สนามบอล ใช่ไหมมันก็ลื่นมากเลยนะคะแต่ทำมันก็ไม่ ตกเพราะว่ามันไม่มีหลุมค่ะ
อืมมีหลุมเลยฝึกง่าย
ใช่ เนี่ยถ้าล้มเราต้องขี่หนึ่งขาก่อน
อืม
ก็ ดูนะ ค่ะ
การอยู่บ้านเฉยๆกับการไปโรงเรียนอันนี้อันไหนหนูชอบกว่ากัน
หนูชอบจักรยานค่ะ
เอา ไปโรงเรียนกับอยู่บ้านหนูชอบไปโรงเรียนหรือชอบอยู่บ้าน
ก็หนูชอบอยู่บ้านทำไมหนูชอบอยู่บ้านเพราะว่ามันมีจักรยานเพราะว่ามันเจ๋งกว่ากันค่ะ
ได้เวลาไปโรงเรียนหนูจะชอบไปไหม
ชอบไปอยู่นะคะ
รักการเรียนไหม
ค่ะ
ชอบการเรียน หนูจะเรียน แบบไหนดีเป็นพยาบาลหรือเป็นหมอ
เอาเป็นพยาบาล
หรือเป็นตำรวจหรือเป็นทหารเป็นอะไร
เอาพยาบาลแล้วก็ คุณหมอ
อ๋อสองอย่าง
แล้วก็ไม่ใช่คุณหมอกับตำรวจค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้หนูปี๊บปี๊บแบบนี้ค่ะ
อ๋อเป็นจราจร
ใช่ค่ะ
โบกรถ อืม
บอกว่าไปเลยไปเลยค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้เรียกนะคะหนูทำแบบ เพราะว่าตำรวจยังไม่ถึงนี่ค่ะ ถ้าจำเพราะว่าเดี๋ยวขี่รถชนกัน
อ้าว อนาคตอาจจะมีตำรวจหญิงนั่งไปยืนเป่าข้างสี่แยก คนแรกมั้งข้างไฟแดง
ไฟแดงค่ะ
ตำรวจหญิงเขาให้ทำอะไรบ้าง ไปเป่า
เขาอะแต่งชุดตำรวจใช่ไหมคะใส่หมวกตำรวจแล้วก็
เป่า
เขาก็ ใส่ของคอบิดเหมือนแต่ไม่ใช่แต่ไม่เบรกกระดิ่งกระดิ่งค่ะกระดิ่งแบบนี้ค่ะ
อ้าวแล้วมัน
แต่หนูไม่ได้ยินเสียงแล้วค่ะ
เกี่ยวกับตำรวจไหมคะ
มัน
กดกระดิ่ง
พอเป่าปี๊ดปี๊ดเขาก็ไปได้ค่ะหนูชะลอก็ต้องชะลอแบบนี้ค่ะ ต้องเอามือชะลอแล้วตำรวจใส่ถุงมือด้วยค่ะ
ตกลงจะเป็นตำรวจหรือเป็นหมอคะ
เอาสองอย่างนี้ค่ะ
สองอย่าง สองอย่าง ถ้าพูดให้เลือก
หนูชอบเริ่มขี่แบบนี้ค่ะ
ถ้าให้เลือกเลือกเป็นไอ้เลือกอย่างเดียวเอาอันไหนดี เลือกไอ้เลือกอันเดียว
เลือกอันเดียวก่อนแล้ว
ค่ะเลือกอันเดียว
เป็นคุณหมอก่อนค่ะ
เป็นหมอดีแล้ว แล้วจะตั้งใจขนาดไหนการเรียน
การเรียนคุณหมอใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต้องฉีดยา ต้องกินยาค่ะแล้วก็ต้องวัดไข้สูง
อืม
วัดไข้ตมสูงค่ะแล้วก็ หันหลังฉีดยาสูบแล้วก็เพราะว่า เข็มมันไม่ได้เป็นอันตรายนะคะ เขาอะฉีดวัคซีน
อืม
ให้เพื่อโควิด-19 หายได้นาน
ค่ะ
ถ้าเอาคุณหมอสู้ ต้องต่อยถ้าเจอโควิดก็ต่อยเลยค่ะ
อ๋อต่อย
ค่ะคุณหมอใช่ไหมคะ ก็ให้ถือทุเรียนต่อยค่ะ
อืม เอาเทรียนต่อยโควิดบ่
ค่ะต่อยโควิด-19 เพราะว่าทำไมถึงต้องต่อยเพราะว่าโควิด-19 ในทีนี้ อันตรายมากเลยนะคะเพราะว่า ตอนหนูเด็กๆอ่ะไม่มีโควิดนะคะตอนโตมามีโควิดเพราะว่าทำไมถึงมีโควิดฝนก็ตกค่ะ อุ๊ยโอ๊ยตุ๊กแก โอ๊ยตุ๊กแกดีโลวีค่ะ